อะไรเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ย
นี่ศาลพระภูมิเคลื่อนที่ปะเนี่ย
ไม่ใช่นี่คือเพื่อนของหนูสามสิบคน
มีเพื่อนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่หนูจำชื่อเพื่อนได้หมดด้วย
ไอฉลามข้างบนอะซ้ายมืออะ
ไม่รู้
เอ้าแล้วบอกจำได้หมดบอกไม่รู้ได้ไง
จำชื่อได้หมดก็คือจำชื่อได้ทุกหมดเลย
อาสามสิบคนมีชื่ออะไรบ้างไล่มา
ก็จะมีมินดี้ละไมฟางข้าวไอรีน้ำหนึ่งเบลล่าโมจิพลอยใสละอองเจนนี่ดาวเหนือฟ้าใสอายเนยมีนานัทฟลุกเจอาตอมไมโลเคนภูมินิวฟลุกบอสไผ่ตะวันโจกายแบงค์
โอ้ โอ้โหมันไปเอาชื่อมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย
มันไม่ครบตรงไหน
ทำไมไม่เอาเวลาไปจำชื่อพวกนี้ไปทำอะไรให้มีประโยชน์กว่านี้วาเนล
ประโยชน์ของหนูก็คืออะไรอะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือไง
แล้วทำไมพ่อมาสอนหนูทำไมพ่อไม่ทำประโยชน์พ่อสอนลูกพ่อจะทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดูด้วยไม่ใช่แค่สอนลูกอย่างเดียวแล้วลูกจะเอาแนวทางจากไหนไปเป็นประสบการณ์
อ่าเนี่ยอ่านหนังสืออยู่เนี่ยเอา
อ่านให้ฟังด้วยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายคือวาเนล
ตรงเตงอยู่ในกางเกงขอไข่
อาวาเนลแล้วอ่านหนังสือได้แล้วไป
อ่านเรียกอ่าน
ก็แล้วสอนอะไรแล้วไม่จำมันก็ไม่ต้องเรียกว่าพ่อเลยไม่อยากได้ลูกงี้เว้ย
ไอ้สอบ
<laughs> เฮ้ยเรียกงั้นเลยเหรอวะถ้าจะเกินไปแล้วนะไอเนล
ฮะ พ่อไม่ให้หนูเรียกว่าพ่อแล้วให้หนูเรียกว่าอะไรล่ะ